คุณรู้หรือไม่ว่า Cobra Gold คือการฝึกร่วมทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิก มีกว่า สามสิบ ประเทศเข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็นไทย สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และอีกหลายประเทศพันธมิตร วัตถุประสงค์ของการฝึกไม่ใช่เพียงการซ้อมรบ แต่คือการเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคง เตรียมความพร้อมต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบ ทั้งการรบ การก่อการร้าย ไปจนถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติ การฝึกแบ่งออกเป็นหลายมิติ การฝึกภาคสนามหรือ Field Training Exercise หรือ เอฟ ที เอ็กซ์ ที่กองทัพภาคที่สอง นครราชสีมา การซ้อมรบยิงจริงผสม หรือ CALFEX การขึ้นบกผสม หรือ Amphibious Exercise การฝึกบรรเทาสาธารณภัย หรือ เอช เอ ดี อาร์ และแม้กระทั่งการประสานงานด้านไซเบอร์และอวกาศ นี่คือเวทีที่สะท้อนว่า กองทัพไทยไม่ได้ยืนอยู่ลำพัง แต่พร้อมเดินเคียงข้างกับพันธมิตรนานาชาติ เพื่อรักษาความมั่นคง และความสงบสุขของภูมิภาคนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าการฝึก Cobra Gold จะช่วยยกระดับศักยภาพกองทัพไทยไปได้ไกลแค่ไหน นี่คือพลังที่ทำให้ขอบฟ้าไม่สิ้นแสง